สวัสดีครับ กระผมเด็กชายภวิศ ปริวัฒนศักดิ์ อยู่ยูนิต F2 กลุ่ม1เลขที่ 12 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนวัตกรทางคณิตศาสตร์ของผมนะครับ ซึ่งนวัตกรของผมชื่อว่า The Math Virus Board Game นะครับ ก่อนอื่นผมจะขอพูดเกี่ยวกับแรงบันดาลใจที่ผมได้สร้าง The Math Virus Board Game ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่า ในช่วงนี้นะครับสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดไปทั่วทุกมุมโลกนะครับ ผมก็เลยคิดเกมที่ เราเนี่ยเป็นนักวิจัยแล้วก็ทีมนักวิทยาศาสตร์ต่างๆ ไปช่วยเหลือเมืองต่างๆ ที่มีไวรัสอยู่นะครับ ให้กลายเป็นเมืองที่ปลอดภัยให้ครบนะครับ โดยใช้ เรื่องหรมและครนมาประยุกต์ใช้กับเกมนี้นะครับ และตอนนี้เราจะมาดูกันเลยว่าอุปกรณ์ภายในกล่อง The Math Virus Game มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันเลยครับ ทีนี้เราก็ เปิดกล่องออกมาแบบนี้เลยนะครับ ว้าว สิ่งแรกที่เราจะเห็นนั่นก็คือเป็นแผ่นพับตัวนี้นะครับ ซึ่งอธิบายเกี่ยวกับวิธีการเล่น เกี่ยวกับอุปกรณ์การเล่น และก็เฉลยคำตอบของหรมและครนข้อต่างๆครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และนี่ก็จะทำเป็นแผ่นพับขึ้นมาให้ดูง่ายนะครับ อย่างที่สองที่เราเห็นนั่นก็คือใหญ่ ๆ อันนี้นั่นก็คือแผนที่ที่ใช้ในการวางหมากและเดินหมากนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะกางให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็จะใหญ่ ๆ แบบนี้แหละครับ ซึ่งหน้าที่ของมันเนี่ยใช้เป็นการเดินหมากอยู่แล้วละครับ ขนาดประมาณ A4 3 แผ่นนะครับ สิ่งต่อไปที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือ ตัวหมากที่เราใช้ในการเดินบนบอร์ดนั่นเองครับ มีอยู่ 5 สีนะครับ แต่ว่าเกมนี้สามารถเล่นได้ 2-3 คนเท่านั้นนะครับ สิ่งต่อไปนั่นก็คือบ้านนั่นเองครับ ถามว่าบ้านคืออะไร บ้านก็คือเป็นสัญลักษณ์แทนว่าเมืองไหนปลอดภัยแล้วนะครับ หากมีเมืองที่ไม่ปลอดภัยก็จะ ไม่มีตัวบ้านอยู่ แต่ถ้าเป็นเมืองปลอดภัยแล้วก็จะมีบ้านตั้งอยู่นะครับ ที่ผมใช้บ้านเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเพราะว่า หากไม่มีบ้านเราจะไม่สามารถจำได้นะครับ บางคนว่าอ้าวเมืองนี้ปลอดภัยแล้วหรือยัง หรือว่ายังเป็นเมืองที่ ติดแพร่เชื้ออยู่นะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือ การ์ดคอรนอนั่นเองครับ เป็นการ์ดคำถามคอรนอนะครับ ก็อย่างเช่นข้อนี้ครับ คอรนอของ 14 กับ 28 คืออะไรครับ สิ่งต่อไปนั่นก็คือ การ์ดหรมนั่นเอง คือการ์ดคำถามหรมเกี่ยวกับคำถามเรื่องหรมนะครับ ก็อย่างเช่นหรมของ 28 กับ 56 คืออะไรครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนั่นก็คือการ์ดช่วยเหลือนั่นเองครับ ซึ่งการ์ดช่วยเหลือนี้ผู้เล่นแต่ละคนในหนึ่งตาที่เราเล่นนะครับ สามารถใช้ได้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับ การ์ดต่อไปนั่นก็คือการ์ดลงโทษนั่นเองครับ การ์ดลงโทษเนี่ยเราจะจั่ว1ใบต่อเมื่อเราตอบคำถามหรมและครนผิดนะครับ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราใช้ในการเล่น The Math Virus Board Game นะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีเล่นกันเลย
แล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ ให้เราเลือกสีของตัวหมาก แล้วก็ต้องมีผู้เล่นตั้งแต่ 2 ถึง 3 คนนะครับ ซึ่ง 3 คนเป็นผู้เล่นที่มากที่สุดนะครับ โดยเราเอาหมากของทุกคนนะครับ มาตั้งไว้ที่ศูนย์วิจัยหลักสีเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วเลือกว่าผู้เล่นคนใดจะเริ่มเล่นก่อนนะครับ ในที่นี้ผมขอให้ตัวหมากสีน้ำเงินเป็นคนเล่นก่อนนะครับ โดยเวลาเราจะเดินไปเมืองต่างๆนะครับ เราจะสามารถเดินไปเมืองที่เชื่อม โดยที่มีเส้นเชื่อมได้เท่านั้นครับ อย่างเช่นจากศูนย์วิจัยหลัก ผมจะเลือกเขตสีฟ้านะครับ ผมสามารถไปได้2เมืองคือเมืองเอเซนและเมืองปารีสครับ ในที่นี้ผมขอลองไปเมืองแรกคือเมืองเอเซนก่อนครับ แล้วก็วางตัวหมากลงไปแบบนี้ ขั้นที่2ในตานะครับ ก็คือเราจะต้องเลือกว่าเราจะตอบคำถามการ์ดหรมหรือครนแต่ว่าผมอยากตอบการ์ดหรมนะครับ เราก็เลยตอบคำถามหรมนะครับ พลิกออกมาแบบนี้ครับ แล้วคำถามก็คือหรมของ3กับ4คืออะไรครับ ผมจะขอตอบ1นะครับ และเราสามารถดูเฉลยตรงนี้ ที่มันเป็นเลขข้อมันเขียนเป็นข้อ4นะครับ แล้วพอเราตอบเสร็จแล้วเราเอาการ์ดของหรมเนี่ยครับ ไปไว้ใต้กองครับ แบบนี้ครับ แล้วก็สามารถดูเฉลยได้ครับ ข้อนี้จะเป็นหรมข้อที่4นะครับ แบบนี้ครับ ตรงนี้ตอบ1ครับ คือผมตอบถูกนะครับ ผมก็จะได้บ้านไปครับ บ้านจะเป็นสัญลักษณ์แทนว่า เมืองของเราที่เราตอบคำถามได้ปลอดภัยแล้ว ก็จะมีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกสีใดก็ได้ตามใจชอบเลยครับ แล้วก็วางลงไปในเมืองที่เราตอบคำถามถูกตรงนี้ครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นการจบตาหนึ่งตาของเราครับ ต่อไปเป็นตาของผู้เล่นหมากสีแดง แล้วก็จะให้ผู้เล่นหมากสีแดงเลือกเขตก่อนครับ สมมุติผู้เล่นหมากสีแดงต้องการจะเล่นเขตสีแดง แล้วก็จะให้ผู้เล่นหมากสีแดงเดินทางหนึ่งครั้ง โดยที่ต้องมีเส้นเชื่อมกันด้วยนะครับ อย่างเช่น ตัวเล่นสีแดงนะครับ จะไปอยู่เมืองนี้คือเมืองมอสโกครับ แล้วก็ตอบคำถามเหมือนเดิม แล้วก็สามารถเลือกได้ ผมจะขอให้หมากสีแดงเลือกเป็นคำถามคอรนอครับ ในที่นี้ถามว่าคอรนอของ 8 และ 9 คืออะไรครับ ตรงนี้จะเป็นข้อ 18 นะครับ ของคอรนอ สมมุติตอบผิดนะครับ เราตอบ 2 โดยที่เราก็จะมาดูว่าคำตอบมันผิดจริงหรือว่าถูกครับ คำตอบของคอรนอข้อที่ 18 ตรงนี้นะครับ ตอบผิดครับคอรนอมันคือ 72 ครับ ซึ่งเราได้ตอบว่า 2 ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดครับ เราก็เลยต้องจั่วการ์ดลงโทษ 1 ใบ คือเป็นการ์ดลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จั่วขึ้นมา 1 ใบ ในที่นี้ผมได้การ์ดระบาดหนักครับ คือตัวเล่นหมากสีแดงก็คือต้องหยุดเล่น 2 ตานะครับ แล้วเราก็เอาการ์ดลงโทษไปไว้ใต้กองหลังจากทำตามเสร็จแล้วครับ แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ โดยจะต้องเดินไปในเมืองที่มีเส้นเชื่อมนะครับ แล้วถ้าสมมุติมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับ ได้บ้านแบบนี้นะครับ ได้บ้านไปเรื่อยๆ โดยการตอบคำถามให้ถูกนะครับ แบบนี้นะครับ จนทุกบ้านทุกเมืองอะครับ มีบ้านเป็นก้อนสี่เหลี่ยมหมดแล้ว ก็จะหมายความว่าผู้เล่นที่เล่นเขตนั้นจะชนะไปทันทีครับ แล้วถ้าหากเราตอบผิด หรือว่าต้องการความช่วยเหลือก็คือเราสามารถจั่วการ์ดช่วยเหลือได้ครับ อย่างเช่น ในที่นี้ที่ผมจั่วได้นั่นก็คือฆ่าเชื้อโรคนั่นเองครับ ซึ่งการ์ดฆ่าเชื้อโรคจะสามารถเปลี่ยนโจทย์ได้แล้วครับ แล้วสามารถตอบคำตอบได้อีกครั้งครับ โดยที่พอเราใช้เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ใต้กอง และการ์ดช่วยเหลือใน 1 เกม เราสามารถใช้ได้เพียง 1 ครั้งต่อ 1 ผู้เล่นเท่านั้นครับ แล้วหลังจากนี้ก็ Game Over นะครับ ก็คือจบไปแล้วสำหรับวิธีการเล่นของเกม The Math Virus Board Game ครับ ขอบคุณครับ ยิงชุบ
ยิงฉุบ
ยิงชุบ
ยิงฉุบ ยิงฉุบโอเค
ยิงชุบ
เอาไป
เขตไหน
มาดริด มาดริด
เมดริด เมดริด
มาดริด
โอ้ยพักอยู่
อ่ะ
คอรมอหรือคอรนอ
หรม
โอเค อันนี้
หรมของ8กับ14สมมุติตอบ
ตอบเลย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 
2
มาดูว่าถูกไหมนะ ข้ออะไรอ่ะ
ข้อ9
9 ของหอรมอ ตอบ 2
ถูกต้องไหม
ถูก
ถูกต้อง
ถูกถูก
อันนี้เอาไว้ใต้กอง
ใต้กอง ได้บ้านไปเลือกสีเลย
ในบ้านไป
ยู
โอเค ต่อไป
ต่อไปตาหนูละ หนูไปอะไรดี ไป มอสโกแล้วกัน ตรงนี้แหละ
อ่ะ ตอบ อ่ะ เลือกเอาหรมครน
คอรนอดีกว่า
ครนครนของอะไร
10 กับ 15 ตอบ 30
ข้อที่
17
ครนข้อที่17ถูกต้อง
yes ได้บ้านละ ได้บ้านละ บ้านแรก อุ๊ย สีฟ้าดีกว่า ตาเจ๊ เจ๊
เจ๊ไป
ไปไหนดี
แบกแดด
บังฮาหรือเปล่า
แบกแดด แบกแดดถูกแล้ว
ใช่เหรอฮอลลอ
เอาหอรมออีก
ฮอลลออีกโอ้
หอรมอของ 42 กับ 77
อุ้ยข้อนี้ใช้ได้
7
ใช่หรือเปล่า
ข้อที่หนึ่ง
ข้อแรกเลยเหรอ
ข้อที่หนึ่งเลย
อู้ตอบถูกอีกแล้ว
ถูกต้อง
โอ้
เอาไว้
จะชิงไม่ให้ไม่ได้บ้านซะหน่อย
ข้างล่าง ข้างล่างกอง
ได้บ้านอีกแล้ว
ได้บ้าน ต่อไป
เอาขอละมอแล้วกัน แต่ว่า
ยังไม่เลือกบ้านเลย
อ๋อลืมอิสตันบูล
อิสตันบูล
หอละมอ
หอรมอ
ขอหอละมอ10 กับ 25เหรอ
ข้อที่เท่าไหร่
14
อ่ะตอบว่า
5หรือเปล่า
หอรมอข้อที่ 14 ถูกต้อง
เย้ได้บ้าน อีกแล้วได้บ้านอีก
ต่อไป
เจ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 
อ่ะเหลือบ้านสุดท้ายแล้วต่อไปตาสมาร์ท
หนูเหลื
เจ๊ก็เหลือบ้านสุดท้าย โอเคเอา
หนูเหลือบ้านสุดท้ายหนูชนะ
อ่ะหนูเอาอะไรหนูเอาอะไร
คนละนออยู่แล้ว
คอรนอโอเคคอรนอของ
15 18
เออเอาอะไร ข้อที่เท่าไหร่
ข้อที่ 19
โอเค
แป๊บนึงขอคิดก่อน
เจะยังไม่ดูนะเฉลย
180
ข้อที่เท่าไหร่นะ
19ไม่แน่ใจเลยอะ
ผิด
ทำไมต้องจั่วการ์ด
ต้องลงโทษ
จั่วการ์ดหยุดเล่นหนึ่ง
โอเค ต่อไปตาเจ๊
โอ้
เจ๊ได้คนนี้เจ๊ชนะแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
อย่าตอบถูกนะกันอย่าตอบถูก
หอละมอของ2กับ4หอละมอของ2กับ4ตอบ2ข้อ 12
โอ้ตอบถูก
ได้บ้าน
ทำไมต้องพาตอนสุดท้าย
ชนะแล้ว
โอ้ยเมืองเดียว